กับสวัสดีประจำวันอังคารที่ 17 สิงหาคมปี 2564 กันด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนายซันโวกับช่องนักดื่มริมเส้น วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมคัดมาเป็นแนวทางให้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 คู่นะครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลเยอรมันซูเปอร์คัพแข่งเวลา ตีหนึ่งครึ่งบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกราคานี่ครับเปิดมาที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยทีมเสือใต้ต่อราคาครึ่งลูก ราคาไหลลองไปเป็นราคาปอ ราคา1คูณ2ออสจาก 3.75 ไปเป็น 4.10 สกอร์สูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 3 ลูกครึ่งนะครับ ราคาไหลสูงตามส่ง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 13% คู่นี้ซันโวฟันธงอยู่รองเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ได้เลยครับ คู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แข่งเวลา ตีสอง บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีมโมนาโกพบทีมชัคตาโดเนตราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านโมนาโกต่อครึ่งลูก ราคาไหลต่อไปเป็นครึ่งควบลูก ราคา1คูณ2ออสจาก 3.55 ไปเป็น 3.65 สกอร์สูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 2 ลูกครึ่ง ราคาไหลสูงตามส่ง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 36% ซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมเจ้าบ้านโมนาโกได้เลยครับส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับ ส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ